สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนวารีเชียงใหม่ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องเครื่องคัดแยกมังคุดโดยใช้เทคนิคประมวลผลภาพ
ราชินีแห่งผลไม้นี่คือฉายาของมังคุดนะครับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ในเรื่องของการบริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ และที่สำคัญนะครับ ผลไม้ชนิดนี้ยังมีคุณค่าทางเศรษฐกิจอย่างมาก เนื่องจากภายในปี 2564 ประเทศไทยนั้นมีมูลค่าการจัดส่งออกมังคุดสูงถึง 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ การที่จะทำให้มังคุดไทยครองใจผู้บริโภคในตลาดโลกได้เพิ่มมากขึ้น เกษตรกรและผู้ประกอบการนั้นต้องให้ความสำคัญถึงคุณภาพและมาตรฐานครับสำหรับคุณภาพและมาตรฐานที่ผมหมายถึงนั้น นั่นก็คือการคัดแยกมังคุดครับ สาเหตุที่ผมมองว่าการคัดแยกมังคุดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ นั่นก็คือหากถ้าเราคัดแยกไม่ดีนะครับ มังคุดนั้นอาจจะโดนปฏิเสธได้ครับ หรือมังคุดของประเทศไทยนั้นอาจจะโดนกดราคา หรือว่าอาจจะมีการสั่งซื้อมังคุดจากประเทศไทยนั้นลดลงได้ครับ นี่เป็นประเภทของการคัดแยกมังคุดนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 2 ลักษณะ นั่นก็คือการคัดแยกจากขนาด และการคัดแยกจากลักษณะผิวของมังคุดครับ นี่เป็นเครื่องคัดแยกมังคุดตามท้องตลาด เป็นเครื่องคัดแยกขนาดนะครับ มีราคาอยู่ที่ 400,000 บาท จัดได้ว่าเป็นราคาที่สูงมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ในขณะที่การคัดแยกผิวของมังคุดนั้นในปัจจุบันนี้ เกษตรกรยังต้องอาศัยแรงงานคน โดยใช้ประสบการณ์ในการทำงานจากแรงงานคนครับ ซึ่งปัญหาที่พบจากการใช้แรงงานคนมีอยู่ด้วยกันหลักๆ 2 เรื่อง นั่นก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่าย และเรื่องของความแม่นยำครับ ดังนั้นเราจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาเครื่องคัดแยกมังคุด โดยใช้เทคนิคประมวลผลภาพ โดยเครื่องคัดแยกของเรานะครับ สามารถคัดแยกได้ทั้งขนาด และก็ลักษณะผิวของมังคุดครับ
โดยมาในส่วนลักษณะผิวของมังคุดนะครับ จะมีมังคุดผิวมันและมังคุดผิวลายครับ การแบ่งขนาดของมังคุดครับ มังคุดขนาดใหญ่ครับจะมีน้ำหนักต่อผลมากกว่า 100 กรัมครับ และมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 60.9 มิลลิเมตร มังคุดขนาดกลางจะมีน้ำหนักอยู่ระหว่าง 80-100 กรัม และมีเส้นผ่านศูนย์กลางของผลอยู่ที่ 56.9 ถึง 60.9 มิลลิเมตรครับ และมังคุดขนาดเล็กจะมีน้ำหนักต่อผลน้อยกว่า 80 กรัม และมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ระหว่าง 48.9 ถึง 52.9 มิลลิเมตรครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานนะครับ เราจะนำรูปตัวอย่างมังคุดมาสกัดหาคุณลักษณะเด่นของมันครับ โดยใช้เทคนิค HSV Color Model ครับ มาในส่วนของ HSV นะครับ H ก็คือ Hue หรือค่าสีครับ S ก็คือ Saturation หรือความเข้มสีครับ V ก็คือ Value หรือความสว่างครับ โดยเราจะนำค่าเหล่านี้ไปสอนตัวโมเดล Machine Learning ของเราครับ ต่อมานะครับ เมื่อกล้องตรวจจับลูกมังคุดที่เข้ามาใหม่ได้ กล้องก็จะทำการสกัดหาค่า HSV ของลูกมังคุดนั้น ไปให้ตัวโมเดล Machine Learning นั้นทำนายเป็นผิวมันหรือผิวลายครับ ในขณะเดียวกันกล้องก็จะสามารถคำนวณหาพื้นที่ของลูกมังคุดว่าเป็นใหญ่กลางหรือเล็กได้ครับ แล้วก็จะได้ระดับคุณภาพของมังคุดออกมาครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิค ซึ่งในเทคนิค Image Processing ก็จะมีเทคนิค HSV Color Model ที่ได้กล่าวไปข้างต้นครับ นี่ก็จะเป็นกราฟหลังจากการใช้เทคนิค HSV Color Model ครับ จะสังเกตได้ว่าผิวมันกับผิวลายจะมีความแตกต่าง กันครับ ซึ่งเส้นสีแดงจะเป็นค่า H เส้นสีเขียวจะเป็นค่า S และเส้นสีน้ำเงินจะเป็นค่า V ครับ ซึ่งมาในส่วนของโมเดล Training ครับ Dataset เราจะมีคลาสผิวมันและคลาสผิวลายครับ โดยแต่ละคลาสอย่างละ 100 รูปครับ นี่ก็จะเป็นการทดสอบโมเดลครับ เราได้ใช้เทคนิค Five Fold Cross Validation ครับ โดยเราได้ทำการทดสอบหลาย ๆ โมเดลครับ ซึ่งได้โมเดล KNN ที่มีความแม่นยำมากที่สุดครับ นี่ก็จะเป็นการหาพื้นที่ของลูกมังคุดครับ โดยเราจะตีกรอบสี่เหลี่ยมรอบลูกมังคุดก่อนครับ เพื่อหาค่าต่ำสุดและสูงสุดของ x และ y ซึ่งเราจะนำค่าต่ำสุดและสูงสุดของ x และ y เนี่ยมาทำการหาค่ารัศมีครับ และนำไปหาพื้นที่ของลูกมังคุดครับ
ในส่วนของการออกแบบเครื่องคัดแยกมังคุดนะครับ เราได้มีการออกแบบในรูปแบบของโมเดล 3D ก่อนครับ และนี่คือต้นแบบของเครื่องคัดแยกมังคุดที่เราทำออกมาครับ โดยจะประกอบไปด้วยนะครับ 1 ครับ มอเตอร์ 2 ครับ สายพานลำเลียง 3 ครับ กำแพงคัดแยก 4 ครับ เซอร์โวมอเตอร์ รวมไปถึงไฟส่องสว่างและกล้องเว็บแคม วิธีการใช้งานนะครับ เราจะทำการวางมังคุดลงไปในสายพานครับ เมื่อสายพานลำเลียงไป กล้องตรวจจับเจอมังคุด จะส่งสัญญาณผ่าน Raspberry Pi สู่เซอร์โวให้ดีดลงในช่องที่กำหนดครับ โดยผลการทดสอบเครื่องคัดแยกของมังคุดของเรานะครับ เมื่อมังคุดถูกลำเลียงผ่านสายพานไปแล้ว กล้องตรวจจับเจอ จะส่งสัญญาณผ่าน Raspberry Pi สู่เซอร์โวว่าเป็นมังคุดขนาดไหน เล็ก กลาง ใหญ่ ผิวมัน ผิวลาย และดีดลงในช่องที่กำหนด โดยมังคุดที่เป็นลูกเสียเราจะไม่เอาครับ เราจะปล่อยให้ไหลตกลงไป โดยกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ คือ 1. พ่อค้าคนกลาง 2. เกษตรกรครับ สุดท้ายนี้นะครับ พวกเราหวังว่าจะคืนรอยยิ้มให้กับเกษตรกร พวกเราเชื่อนะครับว่าหากเกษตรกรมีความสุข พวกเราก็จะมีความสุข ขอบคุณครับ
ครับ